AF ซีซั่นที่ 5 กันบ้างดีกว่า ล่าสุดนะคะก็มีการเปิดตัวเป็นทางการแล้วนะคะ เพราะว่าเหลืออีกแค่ 2 อาทิตย์กว่าๆ น้องๆ ทั้ง 16 คนก็จะเข้าบ้านแล้ว ขมักเขม้นเตรียมความพร้อมกันเต็มที่เลยนะคะเหล่านักล่าฝัน True AF Season 5 โดยมีบรรดาเทรนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นครูบิ๊ก ครูเจ ครูการแท็กทีมติวเข้มน้องๆกันยกใหญ่นะคะ พร้อมทางให้แต่ละคนซักซ้อมเพลงที่ตัวเองถนัด รวมทั้งเพลงธีม Academy Fantasia เพื่อจะนำขึ้นโชว์ ในงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ True Academy Fantasia Season 5 และเปิดตัวนักล่าฝันทั้ง 16 คนอย่างเป็นทางการค่ะ แม่ชักอยากจะรู้แล้วนะคะ ว่าน้องๆก็จะรู้สึกตื่นเต้นกันแค่ไหนนะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็มั่นใจครับ สู้ครับ
ก็เตรียมตัวก็พี่เขาก็แต่งหน้าทำผม แล้วก็มีเมื่อกี้ซ้อมใหญ่เพิ่งเสร็จไปค่ะ
ก็เป็นเพลงที่แต่ละคนรู้สึกว่าร้องแล้วมั่นใจอะค่ะ ก็เลยเอามาร้องกันทั้ง 16 วีค่ะ
ก็ดีครับ มีคนชื่นชอบเรา เราก็รู้สึกดีไปด้วยครับ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
พอเห็นป้ายปุ๊บเราก็
ดีใจ
ใช่พอยืนอยู่บนเวทีเนี่ยมองไปจะเห็นป้ายเลยแล้วก็อุ้ย
ดีใจมาก
ดีใจเหมือนเป็นกำลังใจขึ้นมาเลยอะค่ะ
ใช่
ก็ถ้าจะฝากอะไรใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกทุกๆ 16 คนเนี่ย ก็จะมีความฝันเดียวกันคือการแบบว่าตามล่าฝันที่ต้องการโดยการแบบว่ามีการเรียน acting ร้องเพลงแล้วก็เต้นใช่ไหมคะ ก็พวกเราก็จะทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคลาสไหนก็ตามก็จะทำอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ
ซึ่งงานแถลงข่าวเปิดตัวเต็มรูปแบบของโครงการ True Academy Fantasia Season 5 และ 16 นักล่าฝันจะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ True Insight จะเก็บภาพบรรยากาศความสนุกสนานมาให้ได้ชมกันแบบจุใจแน่นอนค่ะ